มีเรื่องราวที่เล่าต่อกันมาว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ลองดีมานั่งบนเก้าอี้ตัวนี้จะต้องพบกับจุดจบอันน่าสยดสยองเข้าทุกราย ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการของซ่อนผี วันนี้แอดจะมาเล่าเรื่องราวของเก้าอี้ตัวหนึ่งให้ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรทำไมผู้คนจำนวนมากถึงได้หวาดกลัวและหาทางเก็บซ่อนมันเอาไว้อย่างมิดชิดรวมถึงขนานนามมันว่าเก้าอี้ แห่งความตาย เรื่องราวต้องคำสาปนี้เริ่มต้นจากชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในแถบนอร์ทยอร์กไชร์ของประเทศอังกฤษชายคนนี้มีชื่อว่าโทมัส บัสบีต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสอง นายโทมัสถูกตัดสินประหารชีวิตจากการฆาตกรรมนายออตี้ผู้เป็นพ่อตาหลังมีปากเสียงในเรื่องของธุรกิจที่ทำร่วมกันและนี่เองคือจุดเริ่มต้นของเก้าอี้อาถรรพ์ต้องคำสาปตัวนี้ ไม่กี่วันก่อนประหารชีวิตนายโทมัสได้ขอร้องให้ผู้คุมพาไปกินอาหารมื้อสุดท้ายที่ผับเจ้าประจำของเขาในเมืองทริงค์และทันทีที่กินอิ่มโทมัสบัสบีก็ลุกขึ้นยืนและพูดว่าขอให้ความตายอันเฉียบพลันเข้าสิงสู่ใครก็ตามที่อาจหาญมานั่งเก้าอี้ของข้า หลังจากที่นายโทมัสถูกประหารเจ้าของร้านก็ยังคงวางเก้าอี้ตัวนี้เอาไว้ที่เดิมแต่ด้วยความหวาดกลัวในคำพูดสุดท้ายของนายโทมัสทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับเก้าอี้ตัวนั้นอีกเมื่อเวลาผ่านไปถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมีนักบินหนุ่มคนหนึ่งที่ลองดีมานั่งบนเก้าอี้ตัวนี้และเสียชีวิตลงในภารกิจหลังจากที่นั่งเก้าอี้ของนายโทมัสไปไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง หลังจากนั้นก็มีผู้ที่เสียชีวิตจากการลองดีกับคำสาปของนายโทมัสอีกมากมายไม่เว้นแม้แต่คนที่ไม่ได้ตั้งใจอย่างสาวเสิร์ฟที่ร้าน เธอเสียชีวิตจากโรคเนื้องอกในสมองในเวลาไม่ถึงสองวันหลังจากที่เธอเผลอไปนั่งพักเหนื่อยบนเก้าอี้ของนายโทมัสนั่นเองด้วยความกลัวเจ้าของผับจึงได้นำเก้าอี้ตัวนี้ไปเก็บไว้ในห้องใต้ดินของร้านในภายหลังเก้าอี้ตัวดังกล่าวได้ถูกส่งมอบให้ไปอยู่ในการดูแลของพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครตกเป็นเหยื่อจากคำสาปของนายโทมัสบัสบีอีกต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดกระดิ่งของช่องเราเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดหลอนที่จะนำมาฝากกันในครั้งหน้าด้วยนะครับ